ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
Y'all got lost? How come you didn't come across this way?
Hi.
What's up now? I'm gonna hug you. Hey, how y'all doing? I don't know y'all two. <laughs> I don't know y'all two. <laughs> Uh-huh.
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปรับลูกสาวสามีไปส่งบ้านเพื่อนนะเขาอยู่โรงแรมนี้ชื่อว่าอะไรที่นะนี่ตรงนี้ที่นิ้วกบ นี่นะคะ มันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนเนี่ยนี่กบเอ่ยชื่อไม่ถูกหรอกค่ะ คลาวเวลอะไรเนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะกำลังจะไปรับลูกสามีนะหาลูกไม่เจอ นัดกันยังไง ดูนะคะ นัดกันนะคะ แถวนี้ใช่ไหมที่รัก อ๋อ นี่ไงข้างหน้าน่ะหนูว่าโอ้ โรงแรมนี้สวยงามมากเลย ดูดิ มีไฟตรงนี้นะคะ ที่จอดรถ อันนี้คนละโรงแรมใช่ไหมที่เราระวังนะ นี่ก็คือไชน่าทาวน์นะคะ ร้านเยอะมาก กบเคยพามากินก๋วยเตี๋ยวเขาเคยมากินก๋วยเตี๋ยวนะทางร้านนี้ นี่ร้านนี้ ฮะ ฮะ นี่ค่ะร้านนี้นะคะ เราจะมากบพอดีกบอยากกิน bubble เนาะลูกสาวก็อยากกิน bubble ก็เลยมาซื้อกันนะคะ ครั้งแรกเนาะอุ้ยนี่มันมี นี่ไงนี่ไงมันมี Thai tea ด้วย หนูเอา Thai tea นี่ข้างในร้านนะคะ มีไซส์1กับไซส์2ให้ลูกกับสามีไปสั่ง ได้แล้ว อันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า รสชาติอร่อยเลยนะคะ แล้วก็ไข่มุกไม่แข็งด้วยนะคะ อร่อยอะ่ะ ถือว่าใช้ได้นะ กี่เหรียญนะที่รัก ก็3แก้วก็15เหรียญเนาะ สวัสดีอีกครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะคะ ก็จะไปรับลูกสาวนะคะ กับแฟนลูกสาวนะคะ ไปกินข้าวนะคะ ร้านเกาหลีนะคะเพื่อนๆ ก็อยากจะเขาก็อยากจะเป็นส่วนตัวเนาะ สามีกบเขาก็อยากจะเป็นส่วนตัวก็อาจจะถ่ายอาหารนะคะ เพื่อนๆก็ร้านเดิมนะคะ ร้านที่กบพาเพื่อนๆไปหลายๆครั้งนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นให้พวกเขานะคะ เป็นคนสั่งอาหารนะคะ เพราะว่าแฟนของลูกสาวนะคะเขาเป็นคนเกาหลีเนาะ
All right, you, how you doing?
มีเด็กๆมาเล่นน้ำเยอะเลยนะคะ ก็จะให้แฟนของลูกสาวนะคะ เป็นคนสั่งอาหารให้พวกเราทานนะคะกบก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมนิดๆหน่อยๆเนาะว่าวันนี้เราสั่งอาหารอะไรกินนะ แล้วก็อย่าโฟกัสสิวกบนะ มันใหญ่มากนะคะ โอเค กบก็จะถ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็อยากให้เขาเป็นส่วนตัวเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยอยากจะออกกล้องสักเท่าไหร่นะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปรับเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ที่โรงแรมเนาะ โอ้ยดูสิว อายสิวอ่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานลูกสาวมารออยู่ตรงนี้ แต่พวกเราเข้าไปตรงนี้ หากันเกือบไม่เจอ <laughs> มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ รถก็ติดแล้วนะคะ ติดจริงๆ ช่วงพามาแต่ก่อนช่วงแต่ก่อนเนี่ยว่างโล่งเนาะมาหลังๆมานี่ก็ปกติก็ติดเหมือนเดิมนะคะ รถเยอะไม่ใช่ติดนะคะ รถเยอะกบขออภัยพูดไม่ถูก มุมนี้ที่กบมานั่ง New Year เมื่อหลายปี <laughs> นี่อะค่ะเขานอนโรงแรมนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปรับค่ะ นางรออยู่ตรงนี้ นี่สองคนนี้เดินมาแล้ว ตุ๊กติ๊ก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 ร้านเดิมนะคะ นี่คือทางนะ
Okay.
That's apparently the place everyone has to go to. This?
Okay.
Yeah.
Okay.
Thank you, Nick.
ลูกชายเขาบอกว่าให้เขย่านะคะเขย่า กล่องนะคะ เพราะว่าข้าวมันจะได้หลุดออกมาง่ายๆเห็นไหม
สวยงามด้วย
สวยงามด้วย โอเค <laughs> เทคนิค อู้ เขาเรียกอะไร
What's the name now?
This is spicy braised beef. Beef ribs. What's it called? 매운 소갈비찜.
You got it? You got it?
มา No, no ไม่จ้า
Yeah. Potato.
ขอกินก่อน โอ้ชีส I like cheese โอ้อันนี้มันต๊อกบกกีป่ะเนี่ย
มันมี rice cake ด้วย
มันเหมือนต๊อกบกกีเลย
It's like tteokbokki. Yeah.
Wow.
It's not tteokbokki, but it's like it. Yeah.
I have no clue what y'all talking about. You know, I don't know what that is.
ต๊อกบกกีเหมือนต๊อกบกกีเลยอ่ะ เนี่ยต๊อกบกกี
Rice cake.
เนี่ย rice cake เพื่อนๆจับต๊อกบกกีมีชีสด้วยอุ้ย
It's good.
อืม อร่อย อืม sorry ชีส โอ้ อร่อยมาก อร่อย
Yeah. What I like to do is I just let it sit in my thing to cool down a little bit and I hold it with my hand. Okay. Yep.
เขาเรียกอะไร แป้ง rice cake ใช่ไหมข้าว อือฮึ แต่หนูอยากกินอันนี้มาก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้นะคะเพื่อนๆจ๋ามันน่ากินมาก มันมีชีส แต่ถ้าเรามาสองคนคงจะสั่งกินไม่หมดอ่ะ
Next time you come, you order this not the beer law.
กินไม่หมดมันเยอะ อ๋อนี่มันฝรั่ง
Next time you guys come,
Uh-huh.
you have to try that one.
This right here?
Yep.
The big one? Or the same thing?
Yeah, this one exactly right here.
This right here? This, is that or what?
Yeah. Yeah, it's that.
Okay.
That's really good. It's
ใหญ่มาก แต่ว่ามันต้องกินมืออะนะ แต่มันร้อนไง มันชอบชีสนี่แหละ เนื้ออร่อยมาก
The beef
เนื้ออร่อยมาก
Is that oxtail now? What oxtail is? Something about oxtail.
In the soup.
Ah, okay.
เนื้ออร่อยเนาะ
The soup is made from the oxtail, the bone of the oxtail. All the flavor comes from the bone itself.
Oh, okay.
That's why in English translation it's typically called bone broth soup.
Okay.
แต่เนื้อเปื่อยด้วย ดูสภาพนะคะอันนี้อร่อยที่สุดอู้อร่อยมาก อันนี้กบให้เป็นที่หนึ่ง ที่สองแล้วก็มาที่สามที่รักโอเคไหมอร่อยไหมที่รักอร่อยไหมที่รักอันนี้ไม่ค่อยมีคนกินเลยเอากินแต่อย่างอื่นไป
When you knock on the door for a bathroom, you see.
มาหาน้ำดื่มอีกแล้วนะคะ โอ้โห นี่ของเรานะคือ mango latte ของสามีกบก็คือเผือกนะคะ อันนี้ของลูกสาวนะคะ มีอันนี้ด้วย ว่านหางจระเข้ขาวๆกับ bubble ไข่มุก